นะเนี่ย บ้าน เฮ้ย บ้าน ครับพี่
อะไร อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใครวะ
ชาวบ้านหาเห็ดเปล่าวะ
บ้าเข้าไปเมื่อกี้ไม่มี
ผมก็ไม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วินเพื่อน ลุงป้านาอา ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีแล้วก็พี่ซ่านะครับจากช่อง นาย Official นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับเราทั้งสองคนเนี่ย จะมาหาเห็ดโคนกันนะครับซึ่งหาเห็ดเป็นในเวลากลางคืนเนี่ยผมคิดว่ามันเจอง่ายกว่ากลางวันนะครับเพราะว่าฉายไฟเนี่ยมันจะสะท้อนแสงกลับมานะครับซึ่งได้ยินข่าวว่าเห็ดโคนขึ้นนะครับผมเลยกลับมาหาตามที่เก่าๆที่ผมเนี่ยเคยขุดไว้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะขึ้นตามที่เก่าๆนะครับถ้าไม่ขุดโดนเชื้อมันนะครับก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมกับพี่ซ่าเนี่ยขออนุญาตหาเห็ดโคนกันก่อนนะครับเราก็ไม่แน่ใจว่าในค่ำคืนนี้เราจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเจอยังไม่เยอะนะครับเราก็ลองมาเช็ค ที่เก่านะครับโอเคครับพร้อมแล้วก็เนี่ยไปกันครับไป ก็สภาพป่าที่ผมเดินนะครับ เดี๋ยวเราแยกกันพี่เดินเป็นหน้ากระดาน เดี๋ยวเดินอยู่ประมาณตรงนั้น ก็สภาพป่านะพี่ๆเป็นป่าไผ่เลยนะครับนี่ชาวบ้านจะส่องเห็ดอยู่ด้านนู้นด้วยนะครับ นี่นะ เนี่ย ที่เก่าๆจะเป็นหลุมๆแบบเนี้ย นะครับ ต้องค่อยๆเดินดู พี่ส่องดูดีๆ มันจะเป็นก้านขาวๆอ่ะ เฮ้ยต้นไม้ใหญ่ด้วย ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ มองดูดีๆนะพี่ระวังงูตะขาบ เนี่ยดินก็ชื้นอยู่นะครับ โอ้มีรอยไก่ป่าคุย ครับพี่ เดินลงมาทางนี้ ค่อยๆไต่ตีนเข้าลง อย่าห่างจากผมนะอย่าเว้นระยะไฟฉาย ถ้ามองไฟฉายผมไม่เจอแล้วก็เรียกเลย นี่พี่ท่านอยู่นั่นนี่ เจอไหมมองไฟฉายกันเจอ ค่อยๆเดินนะครับ พวกนี้มันอยู่แบบแอบเนียนมาก เห็ดโคนเป็นอะไรที่หายากมากนะครับ แล้วก็แพงมาก นะ โอ้โห มีแต่ รกนะครับ สภาพป่า เฮ้ย โอ้โห นึกว่าเจอเห็ดโคนละ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใด ไม่เจอพี่ ต้องค่อยๆเดิน เนี่ยชาวบ้านฉายไฟอยู่ด้านล่างเจอไหมครับ หลายดวงเลย ส่วนฝั่งเขาลูกนู้นจะเป็นรีสอร์ทนะครับ เนี่ยห่างไกลเป็นลูกเขาเลยนะพี่ๆมองอย่างเงี้ยแหละ เดินเอาเรื่องนะ ไม่ค่อยเจอ ลมก็แรง ค่อยๆเดินนะพี่ ทางลื่น เฮ้ย โอ้โห โอ้โห รอยอะไรวะเนี่ย ฮะพี่พี่ เฮ้ย ระวังงูนะพี่ ค่อยๆเดิน โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะคอย ให้เจอตอนเจอเห็ดกันเลยครับไป เมื่อกี้เหมือนผมเจออะไรขาวๆอยู่ด้านล่างไม่รู้ อยู่นี่พี่ เมื่อกี้ผมเจอ เฮ้ย เสียงชาวบ้านเรียกกันแล้ว ค่อยๆเดิน ทางเดินอยู่ไหนวะ ทางเดินอยู่ไหนวะ ฮะ เสียงคนหาเห็ดหรือว่าเสียงใครคุยกันวะ เริ่มจะงงกับทางเดินละ เฮ้ย พี่ ได้ยินเสียงคนคุยกันวะ เสียงคนคุยกัน ได้ยินบริเวณเนี้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนเรียกกัน ทางลงอยู่ไหนวะ ลกฝั่งนู้นไปไม่ได้เลย ค่อยๆเดินลงไปดูข้างล่าง
ไม่เจออะไรนะ
เห็ดมันยังไม่ขึ้นแถวบนเขา เห็ดมันน่าจะขึ้นแถวตีนเขา น่ะพี่ได้ยินเสียงไหม
อืม
ฮะ
อืม
โคตรหลอนเลย เอาไงดีวะเรา ลองเดินหาดูทางสักพักนะครับ ทางลกว่ะ
ฮะ
ทางนี้ก็ไปไม่ได้
ไปทางไหน
เฮ้ย ตอนเราขึ้นมานี่ทางเตียนๆเลยไหมอ่ะพี่ ไหนลองดู
เราก็ไม่สร้างบนเขานะ
เมื่อกี้เราเดินอยู่ฝั่งเขาลูกนู้นไหมฮะ เฮ้ย
ไม่เจอเห็ดสักดอกเลยกินแล้ว
เนี่ย อะไรวะ เฮ้ย พี่ซ่า บ้าน เฮ้ย ใครมาปลูกบ้านนะในกลางป่าผมไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย บ้าน เฮ้ย บ้าน เนี่ย
ที่บ้าน
บ้านใครวะ
บ้านนี่เหรอเบิร์ต
เออ เฮ้ย
ใครมาสร้างอยู่บนเขานี่วะ
ไม่รู้ เข้าไปดูกับผมไหมอ่ะ ครับพี่ เป็นบ้านหรือเป็นห้องน้ำวะ แต่ ดู
จริงเหรอ
พี่เข้ามาด้วยกันดิ เฮ้ย ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กไม่เคยมาเจอเลยนะบ้านหลังเนี้ย หาเห็ดมากี่รอบกี่รอบไม่เคยเดินมาเจอเลยอะ หรือว่าเมืองลับแลวะพี่ เฮ้ย แล้วนี่อะไรอะ ไข่อะไรวะ
เห็ดนี่หว่า
ไข่อะไรวะ
เห็ดหรือไข่
ไม่รู้ เนี่ย
มันคล้ายๆไข่เลยป่ะ
เฮ้ย ลองออกไปดูดิ เฮ้ยพี่ผมว่าเราออกจากที่นี่เถอะ
โอ้โหยังเห็นเป็นชั้นอยู่เลย
บ้านโบราณเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วดูนี่ดิ สิ่งก่อสร้างมาถึงนี่เลยอ่ะ เนี่ย ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กไม่เคยเจอเลยนะ
นอนเป็นซาก เฮ้ย เหมือนซากคล้ายๆมีการก่อสร้างวะ
เฮ้ย
อะไร อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใครวะ
ชาวบ้านหาเห็ดเปล่าวะ
บ้าเข้าไปเมื่อกี้ไม่มี
ผมก็ไม่เจอ
ใครวะ
ไม่รู้ คนหาเห็ดแถวนี้เปล่า ต้องคิดในแง่บวกก่อนละ แต่เข้าไปเมื่อกี้ทำไมไม่เจอวะ
ใครวะ
น่ะเดินขึ้นไปชิวเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมเราเมื่อกี้เรามาเราไม่เจออะพี่ น่ะ เฮ้ยเราลองเดินไปดูดิ
เฮ้ย มีฝนตกแรงมันด้วยวะ
ลองเดินขึ้นไปดูดิพี่
มีความดีเหรอ
เมื่อกี้เราไม่ได้มาทางนี้เออ คนหาเห็ดเหมือนเราหรือเปล่า แต่เมื่อกี้เราเข้าไปไม่เจอ
มันมีทางเข้าทางออกทางเดียว
เออแต่มันมีทาง
มาได้ไง
เข้าทางออกทางเดียวนะ แล้วมาจากทางไหนวะ
เฮ้ย ไปดุมๆไม่พูดไม่จาเลย
ถ้ามันคนก็น่าจะทักเราว่างนะครับพี่พี่
ใช่เหรอวะ
อันนี้ไม่ทักเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วนี่อิฐอะไรวะพี่กองเต็มเลย เนี่ย อิฐแดงสมัยโบราณเลย ไอไอไอดินแดงที่เขาบล็อกกันนะพี่
ที่เป็นโคดไหน
เนี่ยยังกระซากวัดเลยอ่ะ ดูดิ
โคตรลำบากใครมาสร้างอะไรบุญนี้วะ
ไม่รู้แล้วไอ
ยังลำบากเลยเฮ้ย
ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนั้นไปไหนละ
หินศิลาแลง
ใช่ไหม
เออ
ของโบราณเลยไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ เฮ้ยหินศิลาแลงเลย เนี่ย
เฮ้ย ห่างอะไรวะเนี่ย ห่างกระต่ายเหรอ
ไหน
เนี่ย ห่างเก้งดิหรือว่าห่างกระต่ายวะ
พี่ไม่แน่ใจ
เนี่ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยแล้ว มีแทงน้ำอีกนี่ว่ะ
เฮ้ยนี่มันหิน
เฮ้ย
หินศิลาแลงเลยเนี่ย
แล้วนี่ห่างอะไรวะพี่พี่
แล้วเป็นซากปรักหักพังเลย
เฮ้ย มันเหมือนเป็นบ้านหรือเป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรสักอย่าง
มันเป็นบ้านมันเป็นสำนักสงฆ์ร้างหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ ยังกับเมืองลับแลเลยอ่ะ เฮ้ย พี่ลองเดินขึ้นมาดูนี่ดิเฮ้ยทำไมเรามารอบแรกเราไม่เจอวะพี่ เนี่ยเฮ้ยเป็นรอยทางเดินเลยพี่ เนี่ย เนี่ยพี่พี่
เอ้ย ไปเจออยู่นี่อีก
คืออะไรวะพี่
หินศิลาแลง
ไม่ผมรู้แล้วมันคือจะ
ไอหินพวกนี้เขาจะมาสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้าง สำนักสงฆ์อะไรไปอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วมันมาอยู่บนเขาได้ไงอ่ะ
เหมือนมีการก่อจะก่อสร้างอะไรบนเขานี่เลยวันนี้
เหมือนทำเป็นเจดีย์อะไรเปล่า เนี่ยเพราะว่าหินเยอะ
นี่ มันเป็นเพิงหินเลย
แล้วเมื่อกี้คือชาวบ้านเมื่อกี้เป็นผีหรือเป็นคนผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ พี่ๆช่วยกันดูด้วยนะครับ ว่าเป็นคนหรือผี
มันใช่คนหรือเปล่าเบิร์ด
เนี่ยพี่มาดูตรงนี้เหมือนจะทำอะไร
เราเข้าไปที่แรกไม่เจออะไรแต่เราเข้าทางไหนไม่รู้
ไม่เจอตอนเข้าไปทีแรกไม่เจอ
อยู่ดีๆเดินดุ่มๆออกมาเฉย
เนี่ย พี่ดู เหมือนจะกำลังจะก่อสร้างขุด
วันนี้วันพระวันโกนอะไรหรือเปล่าวะ
วันนี้วันพระใหญ่
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครไอวะ ฮาพิซ่า
ไม่รู้ โอ้โห ต้นงิ้วพี่ ใครเคยเจองิ้วป่าไหมครับเนี่ย
เหมือนมีคราบเลือดด้วยนะนั่นอ่ะ
พี่ ต้นงิ้วป่านะครับ โอ้โหใครจะหลงไปปีนเขานะครับ ซวยเลยอะไรวะ
ไม่รู้อะแต่ดูดิ พี่ เอาไงดีวะเรา
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วพี่จำทางออกได้ไหมเนี่ย ผมว่าลองเดินตาม
ตรงนี้เป็นเพื่อน
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ดิวะ
ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
เสียงเหมือนคนแก่
ผมได้ยินนะเนี่ย แต่ไม่รู้เสียงอะไร
เสียงเหมือนคนแก่เลยวะ เอาไงดีวะ
เฮ้ย พี่พี่
อะไร เฮ้ย มาไง ใครวะ ไอ้เหี้ยตามไปดูดิ
น่าดูเดินเดิน ไม่มีไฟฉายนะ
มาไงวะ
ไม่รู้
มาไง
เฮ้ย
ไฟก็ไม่มี
ไฟไม่มี แล้วเสียงคุยกันเหมือนหมู่บ้านเลยอ่ะพี่ฟังดิ
ขนาดเราเดิน
ผมว่าเราเข้ามายังเมืองลับแลหรือเปล่าวะ ฮะพี่
วันพระวันโกนหรือเปล่าวะ ขนาดเรามีไฟเรายังเดินขึ้นเขาลงเขาลำบากนะครับนะ อะไรวะเฮ้ย
นู่น
เฮ้ย
นู่นนะ
ไปโผล่ตรงนู้น
นู่นนะ
ไปโผล่ตรงนู้น
ชาวบ้านหาเห็ดเหมือนเราหรือเปล่าวะ
ไม่กล้าจะถามมาดิ
ผมไม่กล้าทักไม่กล้าถาม
เฮ้ยตามจริงเขาต้องเห็นเรานะเว้ยเรามีไฟอะ
เขาเห็นแต่เขาไม่คุยด้วยไงพี่
แต่นี่มันเฉยเลยเฮ้ย เฮ้ยดุมๆหายเข้าความมืดไปเลย
ไปเราเดินหาที่ออกก่อน
โอ้โหเสียงลมฝน จำทางออกไม่ได้ใช่ไหม
ลองเดินไปดูดิเห็นเป็นกอง ไม่รู้ขึ้นไปถึงไหน เนี่ยเป็นกองเลยอะ เอาไงดีอะพี่พี่จะเดินตามต่อไหม แต่ป่ามันกว้างอะไม่รู้เขาจะเดินไปถึงไหน
มันเป็นหน้าผาเนี่ยมันเชิงเขาเนี่ย
เออ
มันเป็นหินผาไปหมดแล้วครับ
ตั้งใจจะมาหาเห็ดแต่ไม่มีกระจิกกระใจหาเห็ดแล้วเนี่ยอยากจะกลับบ้านอย่างเดียวไม่รู้เป็นอะไรพี่พี่
เฮ้ย
จริงพี่ ไป
ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเดินหาอยู่เนี่ย ไปเดินหาทางออกก่อน ผมขออนุญาตเดินหาทางออกก่อนครับพี่พี่
ฟังฟัง
อะไร
เสียงคุยกับบ้านเลยปะ
ผมได้ยินเสียงมาจากข้างหลังหินเนี่ย
เสียงเหมือนหมู่บ้านเลยวะ
เออได้ยินเสียงชัดเลยพี่ แต่ผมไม่กล้าทักไง ผมว่านะหาทางออกก่อนพี่เชื่อผมไปขออนุญาตหาทางออกก่อนครับพี่พี่ โอเคนะครับพี่พี่ตอนนี้เนี่ยผมกับพี่ซ่าเนี่ยเดินออกมายังนอกป่าแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมทั้งสองคนเนี่ยขออนุญาตรีบเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับไปทำบุญอย่างพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมกับพี่ซ่าเนี่ยขอลาแต่เพียงเท่านี้นะและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้พวกผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่ซ่าเนี่ยต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆ